ไม่เคยทำงาน ไม่เคยเสียภาษีให้กับสวีเดน แต่อยู่สวีเดน ได้เงินบำนาญได้ยังไง ได้เท่าไหร่ และมีเงื่อนไขอะไรบ้าง วันนี้จะมาเฉลยพร้อมๆกัน พร้อมกับคำนวณดูเงินบำนาญท้ายคลิปยังไงดูให้จบนะคะ อย่างที่ได้บอกไปในโพสต์ก่อนก่อนหน้านั้นนะว่าสวีเดนเนี่ยไม่มีเกณฑ์การเกษียณอายุที่แน่นอนนะสำหรับคนที่เกิดปี 1984 ถึง 1996 อย่างดิฉันนะคะ เกณฑ์การเกษียณอายุของเราก็คืออายุ 69 เรียกได้ว่าแบบฟันหมดปากใส่แพมเพิร์สไปทำงานกันเลยทีเดียว ซึ่งระบบเงินบำนาญในสวีเดนเนี่ยจะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 ก้อนใหญ่ ๆ ด้วยกัน ก้อนแรกนะคะ ชื่อว่า allmän pension นะคะจำไว้นะ ซึ่ง allmän pension นะคะ หรือแปลเป็นไทยว่าเงินบำนาญทั่วไปเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ก้อนย่อยๆ นั่นก็คือก้อนที่ 1 นะคะ inkomstpension นะคะ แปลตามตัวเลยว่าเป็น inkomst ก็คือเป็นเงินบำนาญนะคะ ที่มาจากรายได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนเงิน CSN เงินคนป่วยเงิน VAB พวกนี้ก็นับเป็นรายได้เหมือนกันนะ ตัวที่ 2 ใน allmän pension นะคะ เรียกว่าเงินบำนาญกองทุนนะคะ หรือภาษาสวีเดนจะเรียกว่า Premie Pension นะคะ นึกภาพตามง่ายๆ มันมาจากหุ้นใช่ไหมหมายถึงว่าเงินที่เราเสียภาษีให้กับสวีเดนทุกๆ เดือนที่มันไปกองอยู่ในเงินบำนาญเนี่ยไปลงทุนให้เรานะคะ หรือว่าเราจะเลือกเองก็ได้นะ เพราะว่าเงิน100โครนตอนนี้อีก 50 ปีข้างหน้ามันอาจจะเหลือ 10 โครนก็ได้นะ และสำหรับข้อที่ 3 ก็คือ garantipension นะคะ หรือเงินบำนาญขั้นต่ำชื่อมันก็บอกอยู่นะว่าขั้นต่ำไอตัวนี้แหละทุกคนที่บอกว่าจะทำงานเสียภาษีให้กับสวีเดนหรือไม่ทำงานเสียภาษีให้กับสวีเดนคุณก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับ garantipension แต่กฎของมันก็คือว่าคุณจะต้องอยู่สวีเดนอย่างน้อย 40 ปีนะ ถึงจะได้รับ garantipension แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย แล้วก็ต้องอยู่สวีเดนทั้งหมด 3 ปีนะ หมายความว่าถ้าเกณฑ์เกษียณอายุของเราคือ 69 ใช่ไหม เราจะต้องย้ายมาอยู่ประเทศสวีเดนตั้งแต่อายุ 29 นะคะ แต่ว่าเราเนี่ยย้ายมาอยู่ประเทศสวีเดนตอนอายุ 25 นั่นหมายถึงว่าถ้าเราอยู่สวีเดนจนถึงอายุ 69 เนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะรับ garantipension แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ เต็มเม็ดเต็มหน่วยของมันคือเท่าไหร่ ถ้าคุณเกษียณอายุแล้วคุณโสดอยู่นะ คุณก็จะรับอยู่ที่ประมาณ 11,600 แต่ถ้าคุณนะคะแต่งงานนะคะ สามีภรรยาคุณยังมีชีวิตอยู่ตอนที่คุณเกษียณอายุแล้วนะ คุณก็จะได้รับอยู่ที่ประมาณ 1,500 โครเนอร์ต่อเดือนนะคะ เห็นในคอมเมนต์นะคะ มีคนอยู่สวีเดนประมาณ 10 ปี แล้วอยากจะรู้ว่าเขาจะได้เงิน garantipension เท่าไหร่ สมมุติตอนนี้นะคะ เขาแต่งงานแล้วกันไม่โสดก็เอา 1,500 นะคะหารด้วย 40 นะคะ เพราะเขาคิดตามจำนวนปีที่คุณอยู่สวีเดนนะ อยู่สวีเดนน้อยกว่า 40 ปีก็ลดหลั่นตามกันมา แล้วก็เอายอดทั้งหมดเนี่ยมาคูณกับจำนวนปีที่คุณอยู่ในสวีเดน จนถึงเกณฑ์ที่เกษียณอายุ 10 ปีแล้วกัน คุณก็จะได้เงินบำนาญอยู่ที่ 2,600 โครเนอร์ ถามว่าพอไหมก็ไม่พอเก็บเองดีกว่า จะบอกว่าเงินตัวนี้นะคะ เสียภาษีด้วยค่ะทุกคนอ่ะ จบไปแล้วสำหรับเงินก้อนแรกที่เรียกว่า allmän pension นะคะ เงินก้อนที่2นะคะเรียกว่า tjänstepension นะคะ ก็มาจากการทำงานนั่นเองนะ ดูดีๆนะทุกคนบางบริษัทก็มี tjänstepension ให้เราบางบริษัทก็ไม่มี tjänstepension ให้เรา ถึงบริษัทจะมี tjänstepension นะคะ ก็ไปดูดีๆนะ บางทีเขาไม่ให้พนักงานทุกคนนะคะ ส่วนบำนาญก้อนที่ 3 นะคะ เรียกว่า privat pension นะคะ หรือเงินบำนาญส่วนตัวนั่นเอง ชื่อก็บอกอยู่นะว่าเป็นเงินบำนาญส่วนตัว หมายถึงคุณเนี่ยเอาเงินไปลงทุน เอาเงินไปเก็บ เอาเงินไปซื้อกองทุน ไปวางแผนเงินเกษียณอายุของคุณเอง หรือเงินบำนาญของคุณเองนะคะ แล้ววันนี้ก็จะมาสอนดูเงินบำนาญด้วยนะว่าคุณได้เงินบำนาญอะไรเท่าไหร่แล้ว เกณฑ์เกษียณอายุของคุณเท่าไหร่ เข้าไปที่ Pensionsmyndigheten ก็เข้าไป logga in Din pensionsprognos นะคะ หมายถึงว่าการคาดการณ์เกณฑ์เกษียณอายุของดิฉันนะคะ ก็คือ 69 ปีค่ะ ของเราเนี่ยเริ่มเอาเงินบำนาญออกได้ตอน 65 แต่ว่าถ้าจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะก็ต้องอายุ 69 นะคะ เห็นไหมว่ากราฟมันขึ้นตรงอายุ 69 เนี่ยเข้าไปกดดูเล่นๆดู เพื่อที่เราจะได้วางแผนเกษียณอายุกันนะ แล้วจะบอกว่าเงินเกษียณอายุเนี่ยมันก็คือเงินส่วนบุคคลนะคะ เงินใครเงินมันนะต่อให้คุณจดทะเบียนสมรสตามกฎหมายกันก็จริง แต่เงินบำนาญก็เป็นของใครของมันนะคะ ถ้าสามีคุณหรือภรรยาคุณไม่ได้เซ็นอะไรให้ เงินตรงนั้นก็จะไม่ตกมาเป็นของคุณนะคะ ถ้าอยากจะรู้เรื่องนี้เพิ่มเติมนะคอมเมนต์บอกนะ เดี๋ยวถามคนข้างๆให้วงในสุด ไม่พลาดเรื่องราวในสวีเดนอย่าลืมกดตามช่องทางที่คุณเห็นคลิปนี้ด้วยนะคะ